สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุทธิตาเสริมเพาะ รหัสนักศึกษา 59191990108 ศึกษาอยู่สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ วันนี้จะมาพูดถึงพืชใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็คือพืชที่มีใบเลี้ยงเพียงใบเดียว เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะเห็นข้อปล้องในส่วนของลำต้นที่ชัดเจน ใบมักมีลักษณะแคบเรียว เส้นใบเรียงกันในแนวขนาน กลีบดอกมีจำนวน 3 กลีบขึ้นไปหรือทวีคูณมากกว่า 3 กลีบค่ะ ระบบรากก็จะเป็นระบบรากฝอยนะคะ เช่น ข้าวโพด อ้อย หญ้า ไผ่ ข้าวโพด มะพร้าว เป็นต้นค่ะ ลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ลักษณะเส้นใบเรียงกันแบบขนาน มีระบบรากฝอย ลำต้นมองเห็นข้อปล้องชัดเจน ไม่มีการเจริญเติบโตทางด้านข้าง ส่วนประกอบของดอกนั้นจะมีจำนวน 3 หรือทวีคูณ 3 ขึ้นไปค่ะ 2 นะคะ พืชใบเลี้ยงคู่คือพืชที่มีใบเลี้ยง 2 ใบเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะเห็นข้อปล้องในส่วนของลำต้นไม่ชัดเจน ใบมีลักษณะกว้าง เส้นใบแตกแขนงเป็นร่างแห รากเป็นระบบรากแก้วนะคะ กลีบดอกจะมีจำนวน 4-5 กลีบ หรือมากกว่า 4-5 กลีบค่ะ ลักษณะของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ มีใบเลี้ยง 2 ใบ ลักษณะเส้นเป็นใบแบบร่างแห มีระบบรากแก้ว ลำต้นมองเห็นข้อปล้องไม่ชัดเจน การเจริญเติบโตจะเจริญเติบโตออกทางด้านข้างนะคะ ส่วนประกอบของดอกนั้นคือกลีบดอกจะมีจำนวน 4-5 หรือทวีคูณของ 4-5 ค่ะ มาดูตารางเปรียบเทียบพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่กันเลยนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว 1 มีใบเลี้ยง 2 ใบ 2 เส้นใบเป็นแบบร่างแห 3 ใบเลี้ยงชูเหนือพื้นดิน 4 ระบบรากแก้ว 5 ระบบท่อลำเลียง พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ 1 มีใบเลี้ยง 1 ใบ 2 เส้นใบเรียงแบบขนาน 3 ใบเลี้ยงไม่ชูเหนือพื้นดิน 4 เป็นระบบรากฝอย 5 ระบบท่อลำเลียงค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ